เฮ้ยพ่อแมวระวัง
โอ้ย JK โอ้ย เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยลูก
น้อง
แมวมาตัดหน้าซะด้วย ช่วงนี้นี่ ข่าวอาจารย์ชัชชาติเป็นผู้ว่าแล้วนั่นเนี่ย
พ่อครับพาผมไปซื้ออุปกรณ์การเรียนหน่อยผมไม่มีวงเวียนผมไม่มีไม้บรรทัดผมไม่มี
ไม่มีวงเวียนเหรอถนนเยอะแยะแฮ่ คนละวงเวียนกัน ร้านข้างหน้านี่มีไหม
ปากซอยเหรอครับน่าจะมีนะครับ
โอเคไปงั้นเดี๋ยวพ่อขับรถพาไปซื้อเดี๋ยวอุ้มน้องไปด้วยน้องเจเคมาเร็วมาลูกมา
ครับ น้อง มานี่
ไป
มา
อ้าวไป
บาย อ้าวพ่อครับทำไมไม่ใส่น้องในคาร์ซีทล่ะ
เพิ่งพารถไปล้างมาลูกแล้วก็อีกอย่างคาร์ซีทอยู่ข้างหลังอ่ะพ่อขี้เกียจติดเราไปซื้อหน้าปากซองนี้เองไม่มีอะไรหรอกมาขึ้นรถมาเร็ว
โอเคครับ
เจมานั่งข้างหน้ากับน้องดีกว่ามาลูกมา
ครับ
ไปนั่งข้างพี่ไป โอเค นั่งกันดีๆนะสองคน บุ้มบรึม
น้องนั่งดีๆนะ
ขับไปโอเค
กากากา กากากา เฮ้ยพ่อแมวระวัง
โอ้ย
ได้ไหม
JK โอ้ย เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยลูก
น้อง
แมวมาตัดหน้าซะด้วยเดี๋ยว จอดรถตรงนี้ก่อนโอ้ย
น้องไม่เป็นไรนะ
ดูสิ ร้องใหญ่เลยเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
ไหนให้พ่อดูน้องสิโอ้ยโอ้
โอ ย้
ยโอ้ย
โอ้ยน้อง
ดูสิโอ้นี่หัวโนหัวแดงเลยเนี่ย
โอ้ย
โชคดีนะเนี่ยที่ขับโชคดีนะเนี่ยที่พ่อขับไม่เร็วไม่งั้นแล้วก็
ผมบอกแล้วว่าให้ติดคาร์ซีทน้องมันจะได้นั่งไปมันจะมีเข็มขัดอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวพ่อติดคาร์ซีทดีกว่าอ่ะเจพ่อฝากน้องแป๊บนึงโอ้ยโชคดีนะเนี่ยที่ไม่เป็นอะไรมาก
ครับ โอ้ย
คาร์ซีทก่อน
ไม่เจ็บนะ
โอ้ย ตั้งคาร์ซีท โอ้ย อ่ะ โอเคติดเรียบร้อยมาน้องมานั่งคาร์ซีทดีกว่าลูกมา โอ้ย อึ๊บชิมอ่ะ ทุกคนจำไว้นะครับถ้ามีเด็กเล็กๆนั่งรถมาด้วยเนี่ยต้องให้นั่งคาร์ซีทนะครับแม้ว่าจะไปไม่ไกลยังไงก็ตามห้ามประมาทนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะไม่คุ้มกันเลยนะฮะด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวี
ครับ คิดดีทีวี เย้
บ๊ายบาย
นี่คือเด็กที่ไม่นั่งคาร์ซีท
เอา <laughs> ทำไงล่ะทีนี้
ก็ต้องนั่งฮะต้องให้นั่งถึงจะร้องก็ต้องให้นั่งนะครับ
อืม เอาหนึ่ง
เอาหนึ่งสองสามเฮ้ย เฮ้ย เจเค
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยลูก
น้อง
โอ้ยแมวมาตัดหน้าซะด้วยโอ้ยเดี๋ยว จอดรถตรงนี้ก่อนโอ้ย
อุ้ย น้องไม่เป็นไรนะ
ดูสิ ร้องใหญ่เลยเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย
ไหนให้พ่อดูน้องสิโอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
หัวแดงหน่อย ขอหน่อย
อันนี้จริงๆน้อง JK ไม่ได้ร้องไม่ได้อะไรเลยเนาะ
ไม่ได้ร้องแต่เราจะไปใส่เอฟเฟกต์ให้ร้องไง
ใช่
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ